สวัสดีค่ะ
โรง
โรงเรียนบ้านเอราวัณยินดีต้อนรับค่ะ โรงเรียนบ้านเอราวัณตั้งอยู่หมู่ที่ สาม ตำบลผาอินแปง อำเภอเอราวัณ จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต สอง ค่ะ
เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด หนึ่งพันสี่สิบหก คน จำนวนคุณครูและบุคลากรทางการศึกษา ห้าสิบเอ็ด คน บริหารงานโดย นางสิริสมทวินสิทธิสอน ผู้อำนวยการโรงเรียน นายวิมลศรีพรหมและนางลำดวนศรีพรหม รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเอราวัณค่ะ
การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยนักเรียน โรงเรียนบ้านเอราวัณได้ดำเนินการตามกระบวนการ ห้า ขั้นตอนอย่างเป็นระบบดังนี้ค่ะ ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนทุกกลุ่มแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ป้องกันและแก้ไขปัญหาของนักเรียนกลุ่มเสี่ยง โดยใช้โมเดล หก พี สี่ เอ นั่นก็คือ หก โครงการ สี่ กิจกรรมนั่นเองค่ะ
โรงเรียนบ้านเอราวัณได้ให้ความช่วยเหลือเร่งด่วนกับนักเรียนกลุ่มเสี่ยง โดยบริการอาหารครบสามมื้อ กับนักเรียนครอบครัวยากจน โดยมีอาหารเช้า อาหารกลางวัน และอาหารเย็น ซึ่งเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหาได้ตรงกับความต้องการของผู้ปกครอง
อีกทั้งจัดหาทุนการศึกษาให้กับนักเรียน ได้รับการสนับสนุนจากหมู่บ้านในเขตบริการ จากเงินดอกผลเงินกองทุนหมู่บ้านปีละ หนึ่งร้อย ทุน และส่งเสริมทักษะอาชีพหารายได้ระหว่างเรียน โรงเรียนได้จัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ อาทิ การนวดฝ่าเท้า การตัดผม การเลี้ยงไก่ไข่ การทำขนมและน้ำสมุนไพรค่ะ
ปัจจัยความสำเร็จ การดำเนินระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนค่ะ
โรงเรียนบ้านเอราวัณดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน โดยกำหนดวิสัยทัศน์ นักเรียนทุกคนได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างเสมอภาคและทั่วถึงได้รับการส่งเสริมช่วยเหลือและแก้ปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการมีส่วนร่วมของบุคลากร ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานต่างๆ ค่ะ
โรงเรียนมีภาคีเครือข่ายทั้งผู้ปกครอง กรรมการสถานศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โรงพยาบาล ตำรวจ มีความสมัครสมานสามัคคี มีจุดมุ่งหมายในการทำงาน ให้ประสบผลสำเร็จ ส่งผลให้นักเรียนได้รับการส่งเสริม พัฒนาครบทุกกลุ่ม ตามความแตกต่างระหว่างบุคคลอย่างมีศักยภาพ
โรงเรียนบ้านเอราวัณ อบอุ่นปลอดภัย ครูผู้ปกครองเอาใจใส่ช่วยเหลือ พร้อมทุกเมื่อทุกภาคีเครือข่ายชุมชน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนโรงเรียนบ้านเอราวัณ ขอขอบคุณค่ะ